ป้าครับวันนี้อยากกินคะน้าสดครับ
เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่
เพียงเท่าที่ปี
ใกล้ กันเก็บชิดจนสัมผัส
ใครเป็นคนเรียกเนี่ยคะน้าสดเนี่ย
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆได้ไม่ชิดจนเกินไปหากทำให้
พี่การ์ตูน โอ้ย
ใจ
หยุดไม่ได้เลยครับ
ลอยไป
ถ้าหยุดนี่
ถึงไหน
ไม่เหลือเลยนะครับ
ถึงแดนดินใดที่ไหน
เหลือแต่เขือเลยนะครับ
ก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์
ที่ทำงานเดิมเขาเรียก
ว่ามันคงดีถ้าเราได้
คณะสดคณะสด
ลองรู้จักพูดจักและใจกันเบา
เอ้ยประเทศดีนะ อืม
เข้า
ได้เลยเด็กแสบ
คนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกินไป
คนสวย การ์ตูนเราน่าจะเกิดแบบ
โอ้
นี่เนาะผมน่าจะเกิด
เธอเธอ
เร็วกว่านี้เนาะ
สวัสดีครับทุกท่านและนี่คือการของเราในช่วงหลังวินาทีคือ
พ่อไปรับงานให้เหรอ
ที่สัมผัสได้จะเกิดขึ้นในตอนเช้าความสุขทุกขณะตัวไปกับเรา
พ่อ รับงานให้เหรอ
รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมา เขาขึ้นและเดินขยับจนติดกับชิด
ได้เลยครับพ่อครับคะน้าสดนะพ่อคะน้าหมูกรอบ
เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่ ใกล้ กันเก็บชิดจนสัมผัส เธอนั้น
ก็เลยเป็นคะน้าสด
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆได้ไม่ชิดจนเกินไปหาก
น้อยกว่ากี่ปีพี่
ใจลอยไป
เหม็นฮะ
ถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ
อ๋อพ่อไม่กินคะน้าเหรอ ขอบคุณครับ กินแล้วกินเยอะมากวันนี้กินเยอะมาก
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ลองรู้จัก
มองแล้วมีความสุข
และใจกันเบา
ผมว่าจะหาอะไรมาอัปเดตห้องไงเนี่ยคิดไม่ออกเลย
ที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกิน
สี่ปี แต่ถ้าเบื่อห่างแบบสิบปีอ่ะอย่างนี้ได้ไหมพี่
ไป เธอเธอ สวัสดี
กินอะไรมา
กัปตันวลิศลา ขณะนี้ท่านกำลังเดินทางไปกับ
กระเพราโคตรไก่
รถไฟสายวชิราวดี
กลัวมันบูด ก็เลยทำกินซะ
มาใหม่ครั้งหน้าครับเขาใช้เวลาอีกไม่นานไม่เกินสิบห้านาทีจะล่อนจอดบนดวงจันทร์ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความ
กินเยอะจัด เฮ้ยพี่ปุ๋ยหายอ๋ออยู่
พิเศษขบวนนี้มีวชิราฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆ
ซ้อมซ้อม
จนเกินไปหากทำให้ใจลอยไป
เปิดไปที่ไหน
ถึงแดน
สิบห้าปีก็ไม่ติด
ที่ไหนก็ไม่ได้เตรียม
ไม่ต้องติดหรอกพี่เดี๋ยวผมปลดให้ เอาแบบเทพเซียน
เราได้ลอง
ก่อนที่จะเป็นเทพเซียนผมต้องเป็นสไปเดอร์แมนอยู่นะครับ ล้างจานโอเคโอ้โหจานมาด้วยปุ๋ยอยู่กันกี่คนเนี่ย ใช่ไหมพี่ดอลล่าเราก็ต้องเป็นสไปเดอร์แมนก่อนเนาะ เราจะไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้ตอนเนี้ยกว่าสไปเดอร์แมนมาผมก็จะยาวพอดีแล้ว ชุดมาเมื่อไหร่ครับ ขอดูแป๊บ
ใครบอกเธอว่าฉันไม่ยอม เปิดตัวเองให้ใครเข้ามา นั่งจมอยู่กับน้ำตา
น้ำตาเป็นคนขี้แพ
คนขี้แพ้
้
ใครบอกเธอว่าฉันไม่ลองให้ใครๆเข้ามาดู
เขายังไม่ส่งให้ผมเลยพี่
จากวันเธอไม่แค่ลืมฉัน
ใช่ครับ เขาบอกว่าเขาจะส่งให้ผมสิบเอ็ดถึงสิบห้า
เมื่อไม่รักไม่ต้อง
โอ้ น่าได้สิ้นเดือนมั้งนะ
อย่ามาสอนฉันที
พี่ดอลลาร์ลืมแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ต้องสั่งฉันให้ไปรักใครเธอรู้อะไรแค่ไหนกับคำว่าทร
ใช่จากจีนครับ ชุดอื่นแทนไปก่อน
ถ้าเปลี่ยนใจไปรักใครได้ฉันรักไปแล้ว
ไม่มีแล้วครับ เขาพยายามผมท้อ
สักคนที่มีแค่ฉันไม่หลอกให้
คณะโสด
แล้วก็ทิ้งกัน
ตั้งใจให้ลืมเธอได้คงลืมไปแล้ว
ไม่ต้องทำให้เสียน้ำตา
เฮ้ยชุดนี้เท่แฮะ
ทนเจ็บทุกวันทุกวัน แค่เพราะฉันไม่เก่ง
เธอฉันไม่เก่งอย่างเธอ เฮ้ยเท่อะ
เจ็บที่ฉันยังคิดถึงเธอ ก็ไม่ใช่เพราะฉันอ่อนแอ
ใส่ชุดนี้ได้ปะ
จะลืมรักแท้ไม่ง่ายหรอกนะ
เปิดไหล่แบบเบาๆอ่ะแก
คนอย่างเธอไม่เคยรักจริง อยากจะทิ้งก็คงไม่นาน อย่ามองว่าใจของฉันจะง่ายเหมือนเธอ
เดียวในใจของฉันไม่เคยเหมือนเธอ
เมื่อไม่รักไม่ต้องหวังดี อย่ามาสอนฉันทีได้ไหม
ผมมีชุดแฟชั่นมาด้วยนะพี่หยก
สั่งฉันให้ไปรักใคร
แล้วผมว่าใส่แบบเปิดไหล่อย่างเงี้ยเปิดไหล่
เธอรู้อะไรแค่ไหนกับคำว่าทรม
เอาวิก
ถ้าเปลี่ยนใจไปรัก
าน
ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบวิกเลยอ่ะ เนี่ยผมซื้อมาผมก็กองไว้ตรงเนี้ย ดีไม่ดีต้องเอาทิ้งด้วยเนี่ย
คนที่มีแค่ฉันไม่หลอกให้รักให้รอแล้วก็ทิ้ง
แล้วมันมีชุดแบบว่าชุดพิเศษด้วยนะ
ใจ
ผมว่าจะเอามาใส่ใน วันเกิดพี่ทอย เอ้ยพี่ทอยยังไม่เข้ามาใช่ไหม
ให้เสียน้ำตาทน
เจ็บทุกวันทุกวัน
แค่เพราะฉันไม่เก่ง
ที่ฉันไม่เก่งอย่างเธอ งั้นใช้ฟิลเตอร์เอานั่นแหละผมว่า ชอบหลุดแย่ว่ะ
ถ้าเปลี่ยนใจ
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องตัวเองเนี่ย
ได้ฉัน
เลิกไปแล้ว
สักคนที่มีแค่ฉันไม่หลอกให้รักให้รอแล้วก็ทิ้งกัน
สั่งใจให้ลืมเธอได้คงลืมไปแล้ว
ไม่ต้องทำให้เสียน้ำตาทนเจ็บทุกวันทุก
วัน
แค่เพราะฉันไม่เก่งอย่างเธอ ถ้าเปลี่ยน
มีชุดไหนอีกไม่มีแล้วครับ
ได้ฉันรักไปแล้ว
สรุปดูอยู่หน้าห้อง อ๋อหมายถึงว่าเดี๋ยวจะมีวันเกิดพี่ว้า ไม่พูด ยังพูดไม่ได้พี่
สั่งใจให้ลืมเธอได้คงลืมไปแล้ว
บักอีกแล้วหาพี่เคให้หน่อย จอพ่อมิงบัก
ทนเจ็บทุกวันทุกวัน
แค่ที่ฉันไม่เก่งอย่างเธอ อ่า อ่าก็เลยกับใครดีอะเนี่ย เออ เออเล่นกับใครดีเนี่ย อืม ใกล้แล้วเหรอครับใกล้ใกล้ใกล้บอกหมดแล้ว ใกล้เรียบร้อยใกล้เลยใกล้เลย โอเคครับ ได้เลยครับ ได้ครับ
รู้บ้างไหมว่ามันยากเย็นสักเท่าไหร่ กี่พันปีไม่รู้ที่เราจะได้พบดวงดาวที่เหมือนกัน รู้บ้างไหม
นี่ไง
กระพริบตาเพียงครั้งเดียว
นี่แหละเหมาะสม
มันเปลี่ยนจากระหว่างนี้แค่ไหนและชีวิตของฉันยังไง
จะเปลี่ยนอาการที่เจือจาง
หอมหวานดังดอกไม้ จะเปลี่ยนดวงดาวที่เงียบงันให้เป็นดังที่เคยฝัน
เอ๊ะ ตอกมันโลกกว้างขึ้นเยอะเลยนะ แต่ว่ายังเหลืออีกหลายอย่างที่เรายังไม่มีข้อมูล ก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่เราได้เห็น จากแมตช์เมื่อกี้ ขอบคุณหลายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมอย่าง เอ็ม วี พี อย่างพี่การ์ตูนนะครับจุ๊บปากเปื่อย บุฟเฟ่นวม ไม่ติดไม่เป็นไรส่งใหม่ ไม่ติดไม่เป็นไรส่งใหม่ บุฟเฟ่นวม ภูมิใจดีไหมกับฉายาใหม่พี่การ์ตูนจุ๊บปากเปื่อย ดีสิพี่ เนื้อปกติกับเนื้อเปื่อยพี่ชอบกินอะไรก็ชอบกินเนื้อเปื่อยอยู่แล้ว โอ้โห บุฟเฟ่นัวมาคณะคณะคณะอะไรเนี่ยคณะสด บุฟเฟ่นัวมา วินเดี่ยวนี่สักสามสิบได้ไหมเนี่ย นมเยอะขนาดเนี้ย นั่นน่ะสิ ต้องชนะเยอะขนาดไหนถึงจะได้มีนวมใช้เป็นบุฟเฟ่อะ เธอไม่ต้องขอฉันก็จะใช้ให้ เขาส่งนวมตั้งแต่ก่อน challenge เลยนะ แล้วภาพจำยังชัดเหมือนเขามีเขามีสูตรอะแบบว่าอ่ะพอส่งก่อน challenge แล้วก็ส่งชิ้นนี้ แล้วถ้าเผื่อมันติดก็จะใช้อันนี้เหมือนมีสูตรอะเหมือนเขามีสูตร ไม่ชอบอะไรเปื่อยๆ ก็ ก็บางจุดเปื่อยบ้างก็ดีพี่ แต่บางจุดมัน เขาเรียกว่าเน้นไปบางจุด สามทุ่มครึ่งแล้ว ไหนผมขอดูหน้าตาผู้ชายคนนั้นหน่อย โอ้คุณไปฟ้าคนดูสองร้อยคนเลยวะ อืม ว้าวผมชอบอันนี้นะ มันเท่มากเลยนะ เอายังไม่หายบั๊กอีกเหรอพ่อ ผมก็ว่าทำไมพ่อเข้าออก เดี๋ยวก็พังหมดหรอก เออผมชอบอันนี้จริงๆนะ มันมันน่ารักนะ มันเป็นของขวัญที่ถูกแล้วแบบ ผมรู้สึกว่าคุ้มอ่ะ เอ๊ะ อันนี้ก็เอ้ย เอ้ยพี่ขอบคุณครับพี่การ์ตูน อะไรพัง ลูกบิดฮะลูกบิดลูกบิดจะพังเขาเข้าออกพี่ เอ๊ะ พี่การ์ตูนอัพเวลเหรอ Need to go work โอเคอารีนา fighting fighting เอ่อ have a good day อารีนา เมื่อกี้พูดเร็วจนลิ้นจะพันอ่ะ พี่การ์ตูนอัพเวลปะเนี่ย นี่จะเป็น เวลห้าสิบคน ที่หกเหรอ พี่จะแซงพี่ทอยเหรอ มาแล้วมาแล้วจุ๊บ จุ๊บปักเปิด คือแบบว่ากลัวแบบกลัวน้ำน้ำลายมันบูดไงเดี๋ยวไม่ได้ใช้น้ำลาย นอนเร็วหลายวันถึงเวลาแล้วง่วง เนี่ยสักพักก็เหมือนกันแหละพี่หยก พอละหมดตัว แต่ไม่เคยหมดใจนะครับ
ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็น
น้องน้ำ
อย่างนี้
น้องน้ำเหรอครับ ก็ มีเป็นของตัวเองแล้วครับ แต่แต่ว่าก็ ชอบเล่นกับน้องทุกวันครับ น้องก็น่ารักดีนะครับ เฮ้ยใบเตยเข้าผิดห้องปะเนี่ยผมชื่อเอิร์ธ นาย เข้าผิดห้องปะเนี่ย มีคนไม่รับมุก มุกมุกอะไรเนี่ยใบเตย อ๋อมุกเปลี่ยนชื่อเหรอ อ๋อนายจะให้เราเป็นคนชื่อโชนใช่ไหม
I'm so sorry.
ได้เราเป็นโชนให้นายก็ได้ นาย นายงอมเหรอ นอย นายไม่ต้องน้อย นายไม่ตกลงกับเราก่อนอ่ะนายเข้ามาแบบ เราไม่รู้ไงแล้วก็ว่าเอ้ย คนชอบเข้าผิดห้องไงช่วงเนี้ยเดี๋ยวเข้ามาชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้ไม่เห็นมีใครเรียกเอิร์ธเลย จริงๆก่อนที่นายเข้ามานะฉันเป็นแบบว่า หวังเฮอร์ตี้ชาวเออูเหมือนเหมือนอะไรไม่รู้พี่บ่าว อะไรบ้างก็ไม่รู้ นี่พี่แต่เรียกเลิศ นี่ต้องอย่างนี้พี่เอิร์ธขา ยังไง ขาได้ยังไง <coughs> น้อยใจ ไม่ต้องน้อยใจคนเขาเป็นกันเยอะ มันถือว่าเป็นอาการปกติ เขาเรียกว่าเป็นโรคเอ่ออาการกระแสนิยม ถ้าคนเราจะเป็นกันบ้างมันก็ไม่แปลก ไม่คุยด้วยหนึ่งวัน เหรอมัน ความเงียบที่มันสามารถแก้ปัญหาได้ใช่ไหมเนี่ย จริงๆเราอาจจะเข้าใจผิดกันได้นะเวลาเรามีปัญหาใช่ไหมผมว่าแก้ที่ดีที่สุดนะก็คือการคุยกัน มันมันไม่เข้าใจกันไง จริงเหรอคุณส้มๆเราเลิกกัน เราเพิ่งคุยกันครั้งแรกไม่ใช่เหรอ นายแบบ เร็วกว่า Wi-Fi ก็นายนี่แหละใบเตย นายเอาเกินอ่ะ นายเร็วกว่า Wi-Fi อีกตอนเนี้ย ทำไมนายไม่ไปทำงานแบบบริษัทอินเทอร์เน็ตวะเน็ตบ้านเราจะได้เร็วกว่านี้ คนในบริษัทอินเทอร์เน็ตถ้ามีนายแบบว่าประเทศนี้คงแบบ น่าอยู่ขึ้นเยอะอะ
จะเปลี่ยนดวงดาวที่เงียบงันให้เป็นหนึ่งที่เคยฝัน เปลี่ยนเสี้ยวนาที
นายตั้งชื่อมาแบบว่าเห็นชัดมากเลย
ความรักฉัน
ใช่ป่ะพี่หยกใครๆก็เคยเป็นเนาะมันก็เป็นกระแสนิยมมาแหละ คุณฟ้าสวัสดีครับ
โคจรมาเจอกันดึงความ
แยกย้ายกันไปเติบโตขอให้เธอโชคดีโอเค <coughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไร ฝันดีครับพี่ลูกปลา ฝันดีครับฝันดีครับ ว่าไงขา
เพราะเธอจะเปลี่ยนแปลงหัวใจ ให้ถึงจักรวาลของฉันไม่เดียวดายอีกต่อไป
ได้เลยครับพี่การ์ตูนฝันดีล่วงหน้าครับผม
ความรักฉันในวันนี้ มีค่ามากที่สุดเพราะ
สู้ๆครับ
โคจรมาเจอกันดึงความฝันตามแสงสว่าง
ให้กัน ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยรัก กลายเป็นนิรันดร์
ความรักฉัน
โอ้ย พรุ่งนี้มี train อีกอะ พรุ่งนี้ผม train เที่ยงทุกคน เฮ้ยวันก่อนผมนอนดึกแล้วไป train แล้ว รู้สึกว่า ไม่มีแรงเลย แล้วผมไปกับพี่การ์ตูนด้วยเลยดีไหมพ่อ พรุ่งนี้พ่อตื่นเช้าไหม เราเจอกันตอนเช้าไหม เนอะ เราพักเจอดองดองก่อน รู้สึกว่าการเจอดองดองบ่อยๆ ทำให้เรานอนดึก ได้เลยพ่อไม่เป็นไรครับพี่ปุ๋ยล้างจานเสร็จยังพี่ แต่พี่ทอยเขาเพิ่งเลิกงานคิดถึงพี่ทอยนะ
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
ไปปลูกคะน้าสดละ
โอ้ คิดถึงฉันไหมนะเธอ
เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้าดีกว่า
ตลอดเวลาหรือเปล่า
โอเคครับพ่อ
แน่ใจได้เลย
เดี๋ยวให้
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการ
ให้กำลังใจไปทำงานนะ
บ่อยๆว่าคิดถึงกัน
พี่ปู่ยังล้างจานไม่เสร็จเหรอ ฝันดีครับคุณอุ๊กเอี้ยง อ๋อเสร็จแล้วโอ้พี่ล้างเลยแบบโอ้โห พี่ปุ๋ย ขอบคุณนะครับฝันดีครับทุกคนครับ รักนะ
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้
ไปพักผ่อนนอนกันเร็วๆด้วยนะทุกคนนะ
โลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
อย่าไปนอนดึกนะ พี่ลุงด้วย ชอบนอนดึก
กำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์
สวัสดีครับผม
จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน